เริ่มจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพะแพงค่ะจะมารีวิว
รีวิวอะไรเอ่ย
ค่ะ รีวิวซุปเปอร์มาร์เก็ตที่น้องพะแพงซื้อมาใหม่นะคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณใครคะที่ให้อั่งเปาหนู
พ่อเอง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกของกันเลย
โอเคค่ะ เริ่มต้นจากที่ไหนดีคะ
ยังไม่ได้เอาตะกร้าเลย
โอเค โอเค โอเค
เดี๋ยวเอา
เริ่มต้นจากที่ไหนคะ
ดูเกิดเอ้ย
เย้
อยู่ด้วย
อืม
เอ้ย
อืม
ฝาหล่น
โอ้โห
ฮอกดอก
เอาเอา
อมยิ้ม
อืม
วิตามินซี
อืม
โดนัท
อืม
หยิบอะไรดีนะ ไปโซนผลไม้ดีกว่า
อืม
ส้ม
อืม
กล้วย
อืม คือบอกเป็นภาษาอังกฤษ
แม่
เออ ไม่ก็ไม่
อยากได้พิซซ่า อยากได้ตัวนี้ด้วย
อืม
นี่ก็ นมปิ๊บ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นมเม็ด
นมเม็ดเหรอ โอเค แค่นี้แหละ เอาไปคิดตังค์ มันเดี๋ยวตังค์ไม่พอวันนี้ ซื้อเยอะมากๆเลย
โอเค วันนี้ไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตนะ
เอาจะจ่ายอะไร
จ่ายเงินสด
โอเค แต่ว่าเพื่อนๆอยากเห็นเวลาหนูจ่ายบัตรเครดิตนะหนูจะจ่ายยังไงไหนเขาดูหน่อย
โอเค
ไป
เข้ามาในร้านสิ
เข้ามาในร้านเลย เอาคิดตังค์ก่อน ติดก่อน
ไปติดหน้าจอเพื่อนเลย
<laughs>
ติด ไปตรงไหนตรงนี้ ติด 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 ไอ้ ส้มนี่ดื้อจริงๆเลยเนี่ยเอ้ยส้มอีกแล้วส้มนี่ดื้อ ติด โอ้ย
แล้วถึงขั้นตอนไหนต่อคะ ไป อ๋อเป็นขั้นตอนการคิดตังค์ วี แพงน่าดูเลยของเยอะแยะ
200 510 บาท 1 บาท
โอ้ ก็ได้อยู่นะตังค์พอไหมล่ะ
ดูกันในกระเป๋าก่อน
โอ้โหมีตังค์ด้วยใส่ออกมาเมืองนะ ใส่เอาเมืองนะเงินจริงหรือเงินปลอมเอามาดูเมืองดู <laughs>
8 7
โอ้ตังค์เยอะมาก
เฮ้ยแม่ ยังหยิบมาดิ้นเดียวเอง2 8 50 ยังไม่พอ
อืม
มันหมดหรือเปล่าเนี่ย
อืม
หน้านี่หน้าหมดแน่วันนะ กูให้เกินหมด เงินหมดแน่ๆเลยเนี่ย นี่ อุ้ย จ่ายบัตรเครดิตด้วยดีกว่า กูมันไม่มีเงินพอมันแพงเกิน
อ๋อเงินไม่พอแพงเกินอ่ะ โอ้โห คล่องแคล่วเหมือนเคยไปจ่ายเองที่เซ็นทรัลเลยนะเธอ ฉันไม่เคยเห็นเธอไปจ่ายของจ่ายเองเลยฉันเห็นแต่เธอให้ฉันรูดบัตรปึ๊ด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 เลย โอเค โอเคงั้นขอจบการรีวิวก่อนนะคะ
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้คิดตังค์เลย
อ๋อคิดได้ไหม
เดี๋ยวเอาเงินทอนเลย
อืม
เอ้ย เอ้ย ได้แล้วเงินทอน
โอเค
งับงับงับทับลงไปงับงับ เก็บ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 
โอเคนะคะ
ได้เงินทอนแล้ว
อืมโอเคนะคะ จบการรีวิวแล้วฝากช่องน้องพะแพงหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกด subscribe นะคะ ถ้าใครอยากได้เหมือนเราแพงนะคะก็อย่าลืมกดและอย่าลืมซื้อด้วยที่เซ็นทรัลสาขาบิ๊กซีและ
อืม
ก็สาขาที่สวัสดีนะคะ
โอเค
บ๊ายบายหรือว่าสั่งในดีออนไลน์ก็ได้นะคะ
โอเค
หรือว่าสั่งใน Shopee ก็ได้นะคะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายค่ะลูก
แม่จ๋า
ตา
เวลาเราซื้อของ